จังใดไปโรงร่ำโรงเรียนก็จังใดมีหมู่เว้าใส่จังบ่อ้าย
<laughs> มี
อ่าอ้ายอ้ายเบิ่งอยู่ได้ช็อตตัวน่ะเออหมู่เว้าใส่จังใดคือว่านี่คือกัน
แบบเวลาไปหลิ้นนำหมู่ก็แบบหมู่บ่อยากให้หลิ้นนำ เพราะมันก็ว่าว่าโตคือทุกข์แท้แบบ
อ๋อ
เว้าใส่แบบพ่อก็บ่มีเนาะแบบเว้าใส่แบบ ต่ำใจแรงบางทีก็ไห้
อ่า
บางทีก็เข้ามาไห้อยู่ห้อง
เออเหลือใจเนาะน้องเนาะอ่าๆก็ปัจจุบันนี้เด้อก็ก็ยังมีหลายอยู่บ่หมู่โดยกราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนโดยสบายดีล่ะโดยสบายดียังนี่ขายหน่อไม้บ่โอ้เนาะอ่าน้องวันนี้คือว่าคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่ได้เนาะพี่น้องเนาะอ่าคุ้นๆว่าคือเคยเห็นทั้งอ่าช่องของจังใดของลุงเฮิมบ่
โดย
เนาะโอ้โดยโดยชื่อชื่อน้องว่าจังก็
น้องเป๊ปซี่
น้องเป๊ปซี่อื
โดย
มมันยืนขายหน่อไม้พี่น้องเอ้ยโอ้ยังเหลือสองธงนี่ธงน่ะได้นี่
โดย ถุงสิบพัน
ธงสิบพันเหลือสองธงเพื่อหน่อไม้ไล่บ่นี่
แม่น
โอ้หน่อไม้ไล่อย่านางนี่แถมบ่
ขาย
<laughs> อย่านางนี่ห้าหรือว่าสิบคือกัน
ห้า
ห้าพันเออเอาเอาจะเบิ่งพี่น้องนี่แหละก็เบิ่งเบิ่งมานั่งโฮมก่อนพี่น้องเอ้ยโอ้ใช่ใช่ใช่เฮือนเจ้าดิ
ยัง
โอ้ดีเลยโอ้พี่น้องเนาะก็เห็นอยู่ในอ่าในในคลิปอ่าทางเขาอ่าลุงเฮิมเพิ่นเนาะพี่น้องแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเฮือนน้องเพิ่นอยู่ไสอ่านั่งโฮมนี่ก็ได้เนาะอืมพี่น้องเอ้ยเอาจะได้พบได้พ้อตัวจริงน้องเพิ่นแล้วจ้ะเนาะพี่น้องโดยกราบสบายดีทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเบิดสุหม่องสุบอนเด้อเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิอยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเด้อเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็กำลังสิออกเมื่อแต่เฮือนน้องใหม่เพิ่นก็ได้พ่อกับน้องเป๊ปซี่เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นกำลังยืนขายหน่อไม้อยู่พี่น้องเอ้ยอ่าเพราะว่าส่วนหลายน่ะเห็นทั้งลุงเฮิมเพิ่นถ่ายน้องมาแต่เลี้ยงออกเลี้ยงงัวพี่น้องเนาะโอ้บ่คิดว่าเฮือนน้องเพิ่นอยู่นี่อืมจังได๋ซะมื้อนี้บ่ได้ไปเลี้ยงงัวบ่
โดย ไปหาก็มา
หางมานี่โอ้กินแล้วข้าวนะ
โดย ยัง
ยังบ่ได้กินข้าวซ้ำเออแล้วก็มาอ่าขายหน่อไม้ซะก่อนอ่าอยู่กับไผคือว่าชะม้อยอยู่ซะเฮือนกะ
อยู่กับเอื้อย เลามาเฮ็ดกิน
โอ้เจ้าเจ้ามีเอื้อยจักคน
มีเอื้อยสอง
มีเอื้อยสอง
สามทางเรา
สามบัดอ้ายเด้มีบ่
อ้ายก็สามคน
โอ้แสดงว่าหก โอ้พี่น้องทั้งหมดหกคนพี่น้องเอ้ย อ่าถือว่าครอบครัวใหญ่อยู่พี่น้อง
เพิ่นหั้นออกเรือนเบิดแล้วยังแต่เรากับแม่
อืม โอ้แบบออกเฮือนเบิ่งคนแล้ว
โดย
ยังเจ้ากับแม่นี่
โดย
แม่เพิ่นก็อายุหลายแล้วบ่
หกสิบปลาย
โอ้ถือว่า อ่าเติบหนึ่งได้ได้ซะพี่น้องเอ้ย คือน้องน่ะเฮ็ดหยังซะแต่ละมื้อน้อง
เลี้ยงงัวกับไปหาหน่อไม้
อ๋องัวนี่งัวเจ้าของบ่
บ่ งัวเลี้ยงงัวอ้าย
เลี้ยงนี่คือเลี้ยงรับจ้างหรือว่าเลี้ยง
เลี้ยงรับจ้าง
โอ้เพิ่นเอาเป็นตัวงัวให้
โดย
อืมได้จักตัวเลยเป็นของเจ้าของ
ยัง
ยังบ่ได้ตัวอยู่
เลี้ยงทันได้ฮอดปี
โอ้พี่น้องเนาะ อ่าเลี้ยงงัวนี่ได้จักปีแล้วล่ะ
บ่ฮอดปี
ยังบ่ฮอดปี โอ้ว่าแล้วก็ลืมถามว่าอายุอายุจักปีเลย
สิบห้าปี
สิบห้าปี
โดย
เออเนาะเอาจังได๋จะบ่ลงโรงเรียนบ่
บ่ บ่ได้เข้า
เป็นจังได๋คือว่ายังหนุ่มยังน้อยอยู่
บ่มีเงินไป
อ๋อ
พ่อแม่บ่มีเงินส่ง
อืมๆๆอ้ายก็ขออนุญาตนำเนาะแบบว่าพ่อพ่อแม่นี่ยัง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 เบิดกูคนบ่
พ่อเสียแต่ยังน้อย
โอ้พ่อน่ะเสียแล้ว
โดย
อาๆ แต่ว่า แต่น้องยังน้อยพู้น
โดย
อืมน้องเองนี่เคยลงโรงเรียนมาก่อนบ่หรือว่าบ่บ่เคยลงเลยบ่เคยเข้าเลย
เคย
เคยบ่อืม แต่ก่อนเคยเข้าอยู่ห้องใด
ป. สี่
ป สี่ เรียนห้องป สี่แล้วออก
โดย
อืมก็ได้จบคักแน่บ่
โดย
อืม แต่ก็เลยออกก่อนเพิ่นว่า อืมก็จั่งใดจะ อ่าพอ พอพอเสีย แต่ก็ได้ออกโรงร่ำโรงเรียนญ้อนบ่มีอาทุนไปต่อ โอ้แล้วก็เลยมาหาเลี้ยงงอกเลี้ยงงัวรับจ้าง
โดย แม่น โดย
อืมคืออ้ายเองก็บ่ฮู้ดอกเนาะว่าทาง ฐานะครอบครัวน้องเพิ่นเรื่องข้าวเรื่องน้ำนี่จั่งใดก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่น้อง
เฮ็ดนำเอื้อย
โอ้นานี่เฮ็ดนำเอื้อยอยู่
โดย
อาแต่ว่าแต่ก็บ่บ่ถึงขั้นว่าได้ซื้อบ่หรือว่าได้ซื้อกัน
ได้ซื้อคุปี
โอ้เนาะอืมๆบ่แม่นเป็นพี่น้องเดียวกัน ซ้ำบ่จักกับน้องใหม่เพิ่นคือเรือนใกล้กัน
แม่นพี่น้องเดียว
โอ้หั้นเด้พี่น้องเอ้ย แท้จริงนี่ผ่านเข้ามานี่อยู่ได้แต่บ่บ่ได้สู่เห็นน้องเพิ่น คือไปเลี้ยงงัวนี่จักโมงไป
ไปแปดโมง
อื
มาก็สิบเอ็ดโมง
ม เจ็ดโมงตอนแลงจะไปอีกบ่นี่
สอง ไปอีก
โอ้พี่น้องเนาะอาๆบ่น่าจังบ่ค่อยเห็นน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย
สองโมง บ่ายโมงสองโมง
อ่าคือทางน้องเองเด้ซะเรื่องร่ำเรื่องเรียนจั่งใดยังยังอยากเรียนอีกอยู่บ่
บ่ บ่มีผู้อยู่นำแม่
อื
แม่ก็บ่เห็นหุ่ง
ม อืมถือว่าถ้าเราร่ำเราเรียนไปก็ ในอนาคตเราบ่ฮู้ว่าอ่าสิเป็นจั่งใดเนาะหนึ่งมาก็บ่มีผู้ส่งผู้ยืนเราแน่แล้วก็แม่อีกแน่อืมคือทางน้องเองนี่ส่ำหัวหน้าเสาหลักครอบครัวเลยบ่ตอนนี้
ยังบ่รู้
อ่ายังบ่ฮู้อ่าไผจะอยู่เลี้ยงแม่แบบประจำเลย
เรา
อ่า
บางทีก็แบบเอื้อยได้ของกินมาก็แบ่งมา
โอ้ถ้าว่าผู้คนอื่นออกครอบออกครัวเบิดแล้วมีแต่เจ้าเธอเลี้ยงแม่ก็ทำว่าเจ้าแหล้วเนาะ
โดยกับอ้าย
อ่า เออเป็นทางจั่งใดเป็นทั้งพ่อให้กับแม่พร้อมเด้จั่งบ่ซั่นพี่น้องเอ้ยเพราะว่าแม่น่ะเพิ่นเพิ่นยังแบบว่าหูตายังดียังแจ้งอยู่บ่หรือว่า
บ่ บ่เห็นหุ่งเลย
เออเพิ่นตอนนี้เพิ่นอยู่ไสตอน
แม่ จักเพิ่นไปทางใด เพิ่นไปอยู่นำหลานนางลูกชิ้นกับอาตี
อ๋อ อ๋อไปอยู่นำหลานเพราะว่าเรือนนี่นี่ก็คือเรือนมูลเรือนมังเลยบ่หรือว่าจั่งใด
โดย
อ๋อเนาะคือซุมน้องก็เป็นคนบ้านดงมะเงียวนี่บ่
โดย แม่น
อืมเป็นคนบ้านนี้แท้ๆพี่น้องเอ้ยก็คือเว้าแหละบ่ต้าก็บ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะแบบว่ากกปลายสาเหตุเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเห็นทางช่องเขาอ้ายเพิ่นถ่ายลงอยู่พี่น้องเอ้ยอ่าจั่งใดไปโรงร่ำโรงเรียนก็จั่งใดมีหมู่เว้าใส่จั่งบ่อ้าย
<laughs> มี
อ่าอ้ายอ้ายเบิ่งอยู่เดะช็อตตัวน่ะเออหมู่เว้าใส่จั่งใดคือว่านี่คือกัน
แบบเวลาไปหลิ้นนำหมู่ก็แบบหมู่บ่อยากให้หลิ้นนำ เพราะมันก็ว่าว่าโตคือทุกข์แท้แบบ
อ๋อ
เว้าใส่แบบพ่อก็บ่มีเนาะ แบบเว้าใส่แบบ ช้ำใจแรง บางทีก็ไห้
อา
บางทีก็เข้ามาไห้อยู่ห้อง
เออเหลือใจเนาะน้องเนาะอาๆก็ปัจจุบันนี้เด้อก็ก็ยังมีหลายอยู่บ่หมู่
ก็มีอยู่แบบเวลาช่วงนั้นไปหาบหน่อไม้เลาะขายแถวบ้านก็
อื
สิมีคนเว้าเลาะ
ม อือๆๆๆๆเนาะพี่น้องเนาะก็คือเว้าเนี่ยเราก็อยากมีหมู่มีคู่คือกันกับอ่าจั่งใดชาวบ้านเพิ่นแหละเนาะแต่ว่าพอไปหลิ้นแล้วหมู่ก็มักเว้าใส่อ่าลงร่ำเรียนก็เว้าใส่อีกอาก็รู้สึกจั่งใดซะ
น้อยใจ
อ้ายเออแบบจั่งใดก็เฮ็ดให้เขาเห็นโลดเด้อบัดนี้อ่าอ้ายเชื่อว่ามื้อใดมื้อหนึ่งเนาะอ่ามันต้องมีมื้อของเราอ่าชีวิตเราต้องดีขึ้นหั้นนะ
โดย
อ่าจั่งใดก็ให้กำลังใจเจ้าของแหล้วเนาะ
โดย
อ่าก็ก็คือบ่ว่าคือทางอ้ายก็บ่ค่อยเห็นแบบว่าผู้ใดอ่าเข้ามาหลายซี้นะหรือว่าแบบหรือว่าเป็นนำอ้ายบ่ได้เบิ่งคลิปบ่ก็ก็มีหลายคนบ่มาถ่ายน้อง
ประมาณสี่ห้าคนบ่
อืมเนาะบ่ต้าตกข่าวแล้วซะพี่น้องเอ้ยอ่าคือได้รู้จักกับทีมงานนี่ก็หลายปีแล้วบ่
กับคนที่เคยมาสัมภาษณ์
โดยโดย
บ่ เพิ่นหาก็มาสัมภาษณ์นี่แหละ
โอ้เออๆๆๆเพราะว่าแต่กี้น่ะคิดว่าน้องเพิ่นนี่อยู่ทางอื่นทางไกลเพิ่นได้เพราะว่าส่วนหลายนี่เห็นว่าไปเลี้ยงงัวว่ามาแต่เลี้ยงงัวเลี้ยงหยังหั้นนะงัวนี่ประมาณจักโตน้อง
หกโต
หกโตอ่าถ้าว่ามีงัวเป็นของเจ้าของนี่คือสิดีเนาะน้องเนาะ
โดย
อ่าเลี้ยงก็นี่นะคือว่าเลี้ยงเลี้ยงรับจ้างเพิ่นพี่น้องเอ้ย
โดย
แบบถ้าเราอยากเอาเป็นเงินนี่ก็ได้บ่
ยังบ่รู้แต่เพิ่นทันได้เว้า
อ๋อแต่ตกลงกันนี่แม่นคือสมมุติลูกมันสองโตก็แบ่งกันคนละโต
โดย
โอ้น่ะแต่งัวมันก็ขั้นระดับสองปีปลายๆสองปีบ่ได้มันจั่งสิได้ลูกเนาะสองโต
โดย
อ่าได้บ่ปีละลูกน้องคิดว่า
ยังบ่รู้
ยังบ่รู้ซ้ำเพราะว่าหาเลี้ยงปีแรก
โดย
อืมไกลแท้บ่น้องไปเลี้ยงงัว
ไปหลังโรงงานน้ำ
หลังโรงงานน้ำตาลพู้
บ่ โรงงานน้ำดื่ม
โอ้โรงงานน้ำมันบ่อนโค้งๆนี่
โดย
โอ้เดี๋ยวบ่โรงงานน้ำตาลพู้ป๊าดพี่น้องเอ้ยอ่าห่อข้าวไปกินบ่หรือจั่งใด
บ่ บ่ได้ฮ้อง
อืมโดยโดยคือกับเห็นหมู่ไปโรงร่ำโรงเรียนมีชีวิตที่ดีหรือว่ามีหมู่คู่ลิ้นก็อ่าจั่งใดก็สะออนอยู่เดะเนาะน้องเนาะอืมแต่ว่าเราก็ยังเฮ็ดบ่ได้ยังบ่มีพี่น้องเอ้ยอ่าเราก็ลิ้นนำหมู่ที่ว่าคบได้คือกันนี่แหละเฮ็ดได้ซะน้องหรือว่าน้องเคยไปอั่นหาเงินอยู่ไสมาก่อนบ่
โดย บ่
อื
มีแต่อยู่นำแม่
ม อยู่นำแม่นี่
โดย
อ่าเพราะว่าคือไปเลี้ยงงัวนี่ก็ถืออุปกรณ์ไปหาอยู่หากินนำนะเบิ่งนี่เนาะพ้อหน่อไม้ก็เอาหน่อไม้พ้อจิหล่อก็เอาจิหล่อแต่ว่าผู้ที่หาเงินหลักๆในครอบครัวเด้ซะไผซะปัจจุบัน
บ่มีแหละมีแต่
บ่มีเลย
แม่น มีแต่แบบไปเวลามีเวียกอิหยังเพิ่นชวนไปก็มีแต่ไปเฮ็ดนำ มีแต่อ้ายไปแบบ
โอ
ไปขึ้นไม้
้
ลงเตา
อาๆๆแต่ว่าอ่าคือคืออันว่าเอื้อยนะคือเอื้อยคืออ้ายผู้เพิ่นออกครอบออกครัวนี่เพิ่นก็ส่งอยู่บ่แต่ละเดือน
อ้าย บ่
อ๋อเพิ่นก็พอแล้วก็ครอบครัวไผครอบครัวมันแล้วก็
โดย
เพิ่นก็บ่ค่อยมีคือกันเนาะอื
แม่น
มเงินซ้ำเงินค้ำกำแก้วใช้แต่ละเดือนก็แม่นอ่าได้นำผู้อยู่นำนี่แหละว่าซั่นอ่าเพราะว่าบัดทางน้องเพิ่นแบบบ่ได้หาอิหยังพี่น้องเอ้ยมีแต่ไปเลี้ยงงัวหรือว่าจั่งใดไปเลี้ยงงัวก็ขุดจิหล่อมาขายได้อยู่บ่มื้อสี่ห้าสิบก็ได้
บ่ มีแต่หาตื่นมาก็ไปหาหน่อไม้มาห้อยขาย
เออมื้อนี้ได้ขายไปจักถุงแล้วมื้อนี้
หาก็ได้ขายสองสามถุงนี่แหละเราปะไว้แล้วแล้วไปเลี้ยงวัวให้เพิ่นขาย
สองสามถุง อืม บางเทื่อก็มีปลาแหน่เนาะเอามาขายพี่น้องเอ้ย
โดย
กระท่อมตัวนั้นแต่กระท่อมตัวนี้เป็นซุมน้องเพิ่นคือเจ้านี่เป็นลูกหล้าบ่
โดย
อ๋อเพิ่นเป็นลูกหล้าพี่น้องเอ้ย ถือว่าแม่เพิ่นก็ได้ลูกหลายคนอ่าพอปานเดียวกับในเฮือนผู้ใดอ่าแต่ว่าผู้ชายสามหญิงสามอืมอืมอืมแต่ละคนนี่มีครอบมีครัวเบิดแล้วเนาะ
โดย โดย
อ่าบัดคือดินดอนตอนหญ้านี่ของชุมเจ้าบ่นี่
โดยแม่น
เอาใครอยู่ใช่เนาะพี่น้องเนาะอ่าแต่ว่าให้หน้าตะกร้านี่บ่มีหรือว่ามีบ่
มีแต่เฮ็ดนำเอื้อย
อ๋อ
เอื้อยพาเฮ็ด
อ๋อพี่น้องไอ้เนี่ยแต่ว่าดินกับเจ้าของพี่น้องเอ้ยเฮือนชานลานแป้นก็คือว่าแล้วมันก็จะเก่าแน่เนาะเฮ็ดหลายปีแล้ว
โดย
อ่าหรือว่ายังมีแผนอยากไปหาเงินทางใดอยู่บ่น้อง
บ่ ย้านบ่มีผู้อยู่นำแม่
อืมยันว่าให้อ้ายแบบว่าพอเพิ่นมีครอบมีครัวมีลูกมีเมียก็อ้ายเบิ่งแม่อ่าคือสิบ่ได้หรอกเนาะแสดงว่าเพิ่นเป็นผู้เลี้ยงแม่ได้พี่น้องเอ้ยอ่าคือได้เงินมานี่ก็จักอันใดอยากซื้อแนวแซ่บๆให้แม่กินเนาะ
โดย
อ่าแม่เพิ่นมักหยังเนาะ
อาหารการกินนี่บ่ จักเดะ เลากินได้เบิดนะหิว
อื มแต่ว่าส่วนหลายเห็นคนเฒ่าเพิ่นมักหมากไม้เนาะอ่าอยากหมากไม้กับข้าวว่าซั่นหรือว่าหรือว่าเพิ่นมีของโปรดอยู่บ่แต่ว่าบ่เคยบอกลูกสาวว่าจักอืมเท่าที่สังเกตเบิ่งแม่จมว่าอยากหยังจ้ะ
มีแต่อยากข้าวกับแนวกิน มีแต่ว่าบัดนี้ส่วนหลายสิจ่มไปนั้น
อื มเพราะว่าแต่ละมื้อก็จ้ำแจ่วจ้ำหยังไปซั่นเนาะ
แม่น
อ่าเอาหน่อไม้เป็นหลักพี่น้องเอ้ยเว้าง่ายๆซะอ่าคือทางน้องเด้ก็ได้กินอยู่บ่เนี่ยแซ่บๆนำหมู่บ่ได้กิน
แม่น
ตื่นมาก็มีแต่ข้าวดอนข้าวปลาพู้นเนาะไปนำงัวนำหยังพี่น้องเอ้ยอ่าก็ก็บาปน้องเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยคือแต่ละเดือนก็บ่ฮู้ว่าสิหาเงินมาจากไสเนาะ
โดย โดย
มีแต่ทำมาแลงมาก็ไปเลี้ยงงัวแล้วก็มามาแล้วก็ไปพี่น้องเอ้ยแต่ว่าน้องเองก็นอนอยู่เรือนหลังนี้แม่นบ่
โดย
อืมนอนนำเดียวกันพี่น้องเอ้ยคืออ่าเอื้อยแต่ละคนน่ะเพิ่นเพิ่นบ่ได้ไปไทยบ่ซะ
บ่
โอ้ยันว่ามีผู้ไปไทยไปหยังส่งเงินส่งคำมาพี่น้องเอ้ยก็บ่ได้มีผู้ไปทุงไปไทยคือกันแต่ว่าเอ้าเนาะก็คือเว้าแหละบ่ต้าก็หน่อไม้นี่พอได้กินอยู่พี่น้องเอ้ยทางไปเวียงเพิ่นมาให้อยู่มื้อน่ะมีแต่สิช่วยน้องเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะช่วยซื้ออันแหละพี่น้องอ้ายเดี๋ยวจังใดอันนี้แต่สิให้ทางน้องเพิ่นเอาไว้เอาไว้ขายเนาะพี่น้องเนาะอ่า ซาวอ่ายานางอะเท่าใดก็จะว่า
ห้าพัน
ห้าพันพอดีเป็นซาวห้าพันโอ้อืมอืมอืมใส่เบ็ดกบเลยน้องก็ใส่บ่
บ่ มีแต่อ้ายไป
อืมบ่กล้าไปแล้วเนาะอ่าคนเดียวพี่น้องเอ้ยคือไปเลี้ยงงัวนี่ไปคนเดียวหรือว่าไปเป็นหมู่บ่หรือว่ามีหมู่
ไปผู้เดียว
ไปผู้เดียวโอ้บ่ย้านบ่ไปไกลก็ดอกเคยแหละเนาะอ่าทางแบบคือทางนี้นี่หาอิหยังน้องเป็นหลักเป็นแหล่งที่ว่าพอว่าได้ตลอดปีแน่
หน่อไม้
หน่อไม้บ่โอ้หน่อไม้ช่วงยามแล้งนี่แฮ่งเป็นราคาแม่นบ่มันอึดเนาะ
แม่น บางทีเห็ดออกก็ไปหาเห็ด
อืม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 โอ้อันนี้คืออ่าที่ลองถามความฝันของน้องก่อนน้องเคยคิดบ่ว่าถ้าว่ามีเงินจักก้อนมีทุนจักก้อนนี่สิเฮ็ดอิหยังน้องล่ะ
บ่ทันได้คิดไว้
ฮะ
บ่ทันได้คิดไว้
บ่ทันได้คิดซ้ำบ่ทันรู้ซ้ำเนาะเพราะว่าคิดคิดว่าคือสิบ่มี
แม่น
คือสิบ่มีมื้อนั้น
แม่น
แต่ว่าถ้าเกิดว่าปาฏิหาริย์มีจริงเด้จ้ะอ่า
<chuckles>
ถ้าว่าอันอันนี้คืออ้ายถามมาถ้าว่ามีผู้เพิ่นยื่นมือเข้ามาช่วยนี่น้องน้องสิเฮ็ดอิหยังก่อน
เปิดร้านขายเครื่อง
เปิดร้านขายเครื่องบ่เพราะว่าแคมทางเนาะน้องเนาะโอ้ขายน้ำมันบ่หรือว่าขายข้าวต้มขนมแล้วก็เจ้าเฮ็ดแนวกินเป็นบ่เฮ็ดแซ่บบ่เออหมก
โดย เป็น มีแต่เราเฮ็ด
เนาะเป็นหมกปลาแกงหน่อไม้หรือว่าจั่งใดซื้อโครงไก่มาแล้วก็หมกโครงไก่หรือว่าปิ้งไก่เนาะโอ้คืออันดินนี่ดินดินเจ้าฮอดฮอดอ่านี่เลยบ่
โดย
โอ้แม่นแม่นเบิดเลยค่ะนี่โอ้พี่น้องแต่ว่าค่ารักแดนนี่สิเป็นดินของทางเพิ่นเนาะ
โดย
อ่าแต่นี่สามารถปลูกฮ้านตั้งฮ้านได้แต่ว่าดินดอนตอนหญ้านี่ปันกันเบิดแล้วบ่กับเอื้อยกับหยัง
ปันเบิดแล้ว
ปันเบิดแล้ว
โดย
โอ้ถือว่าตอนนี้นี่เป็นของเจ้ากับแม่
โดย
อืมเพิ่นเลี้ยงแม่พี่น้องเอ้ยถือว่ามูลอ่าของแม่นี่เป็นของน้องเพิ่นพี่น้องอยู่ผู้เดียวเนาะเอ้าซั่นน้องเพิ่นเองก็ยังบ่ได้กินข้าวซ้ำพี่น้องเอ้ยบ่าวต้าก็ยังบ่ได้กินคือกันเนาะก็มีแต่ว่าได้รู้จักกับน้องเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ยน้องเพิ่นน่ะชื่อน้องเป๊ปซี่เนาะมีแต่ว่าก็คือน้องเพิ่นน่ะน่าสงสารได้พี่น้องไปเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังแต่ละมื้อบ่ได้อยู่จักมื้อซ้ำเคยเข้าไปอยู่บ่ในเมืองในนานะโมสิน้องสิน้องบ่เคย
บ่
เอออ่าๆๆเป็นกำลังใจเด้อน้องเด้อ
โดย
มื้อนี้คือเว้าแหละพี่น้องเอ้ยหากว่าถามหยังอ่าบ่คักบ่แน่หรือว่าเว้าบ่ม่วนนวลหูจังใดก็กราบขอโทษขออภัยนำเพราะว่าทางบ่าวต้าเองก็หิวข้าวคือกันพี่น้องเอ้ยสิเฮ็ดกินหยังซะน้อง
เอื้อยตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งโอ้ตำบักหุ่งอีกแล้วพี่น้องเอ้ยอ่าๆซะเนาะบ่าวต้าก็สิให้ พอแล้วก็ต่างซื้อซอยซะเนาะซื้อซอยน้องเบิ่นสาวห้าพันอีกสาวห้าพันนี่ถือว่าอ้ายเอาให้ไว้ซื้อกินน้ำเย็นเด้ออืมไปเลี้ยงงัวไม่เมื่อยอ่ะน้องๆล่ะเนาะ
โดย ขอบใจเด้อ
โดยโดยฮู้แล้วบ่ชื่อบ่าวนะบ่าวชื่อต้าเด้อ
โดย
เนาะอ่าโทรศัพท์โทรศัพท์ใช้มีนะบ่
บ่ มีแต่โทรศัพท์อ้าย
บ่ โอ้มีเนาะพี่น้องเนาะโดยโดยเอ้าจะมื้อหน้ามื้อในอาสิแต่ว่าพ่อก็ทักทายสบายดีกับน้องเพิ่นใหม่พี่น้องเอ้ยอ้าสบายดีจ้ะน้องโดยสบายดีไปจ้ะพี่น้องเอ้ยอ่ากลับก่อนพี่น้องตอนนี้ก็เริ่มหิวข้าวแล้วก็มากับอ่าเบาเวียดเพิ่นนั่นแหละมื้อนี้ก็ได้อ่าเนาะสบายดีเบาเวียด
สบายดีเนาะ
อืมไปสะพากัน
นอนอีกแล้วบ่ตา
ฮะ
อยากนอนแหละ
อยากนอนแหละ
รู้สึกว่าเจ็บหัวอีกแล้วมื้อนี้
อ่ารู้สึกว่าเจ็บหัวเพลียแล้วทางบ่ต้าก็เสียงอังอยู่พี่น้องเอ้ยก็บ่สบายกันแหละเนาะพี่น้องแต่ก็ต้องได้ออกมาพี่น้องเอ้ยหาเวียกหางานพอมีคลิปลงให้กับพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมแล้วก็พอบ่ขาดคลิปพี่น้องการที่ว่าจังใดก็พอมีรายได้จากคลิปหรือว่าจากโฆษณาที่พ่อแม่พี่น้องเข้ามาเบิ่งคลิปแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของบ่ต้าเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าคลิปใดบ่มีโฆษณาเข้าหรือว่าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อ่าบ่เบิ่งโฆษณาให้ก็โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะอ่ารายได้ก็คือเว้าแหละพี่น้องเอ้ยก็บ่หลายพอได้แต่อยู่แต่กินแต่ละมื้อแล้วก็ใส่น้ำเมือกน้ำมันไปพี่น้องเอ้ยสิ่งที่ขาดบ่ได้ลืมบ่ได้ก็คือกราบขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนที่เป็นกำลังใจให้แล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของบ่าวต้าเนาะพี่น้องก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงเบิดสุขุสุคนผู้เฮ็ดลาเหตุการณ์เฮ็ดงานอยู่ก็ขอให้ได้เงินดำเงินเดือนสูงๆเด้อเนาะอายุมั่นขวัญยืนเบิดสุขุสุคนท้ายคลิปนี้ก็คือจะได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย